สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูบีนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาศิลปะและกระบวนการออกแบบเรื่องประเทศไทยของพวกเรานะคะ ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์คำว่าธงไตรรงค์นั้นได้มาจากการรวมกันของสามคำ คือคำว่าธง คำว่าไตร ซึ่งแปลว่าสาม และคำว่ารงค์ซึ่งแปลว่าสี เมื่อรวมกันจึงแปลได้ว่าธงสามสีนั่นเองค่ะ ความหมายของสีในธงชาติไทย ธงชาติไทยประกอบไปด้วยสามสีห้าแถบ ซึ่งจะมีความหมายดังนี้ค่ะ หนึ่ง สีแดงหมายถึงชาติหรือความเป็นชนชาติไทย ความเป็นแผ่นดินไทย สอง สีขาวหมายถึงศาสนา หรือลัทธิความเชื่ออันบริสุทธิ์ สาม สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงคุณอันประเสริฐต่อประเทศชาติและอาณาประชาราษฎร์ทั้งปวงค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักธงชาติไทยและความหมายของสีในธงชาติไทยกันแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือวิชาศิลปะและกระบวนการออกแบบขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้าห้าค่ะ เด็กๆดูที่หน้าห้ากันนะคะ หน้าห้าเรื่องประเทศไทยของเรา ดูคำสั่งนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะและระบายสีภาพธงชาติไทย จะมีตัวหนังสือสีแดง สีขาว สีน้ำเงินให้เด็กๆดูอยู่ใช่ไหมคะ อ่า ก็ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีตามตัวหนังสือนั้นเลย และอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและอัดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูบีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ